เอา
เอา
ดำเจ้านั่นเราของพัก
เอาวันนี้ ขยะบอกว่านี้ เอาแต่งตัวอะไร เอามาจิ้มร้านซ้ายเอามัน
ค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
มาให้ดูนะคะว่าได้ข้าวอะไร ข้าวอะไรนะคุณปู่
อีขาวใหญ่
โอ้
ข้าวแต่เก่าว่าจัง
ข้าวแต่เก่า แต่เก่า
ข้าวใหญ่
ข้าวโบราณอีขาวใหญ่
สวยมากปะคะ
สวย กระบอกนี่เลยนี่ มันจะกองนี่
ต้นก่อนนะคะดูต้นก่อน
เพื่อออกลายให้มันได้หลายอยู่
ไม่ธรรมดานะคะ
อันลำเดียวได้นี่นะ ปองต้นเดียว
ปู่มาบอกพันธุ์ข้าวนะคะ ข้าวจ้า สิไปหามาใส่อยู่ค่ะ
อีขาวใหญ่
ไม่ธรรมดานะคะ ค่ะ ปู่ก็มาบอกพันธุ์ข้าวนะคะ ค่ะ นางขาวใหญ่นะคะ ข้าวพันธุ์ตาดั้งเดิม ก็บอกว่าสายพันธุ์นี้จะสวยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณปู่มากๆ เลยนะคะ ค่ะ เราก็รอใส่บาตรนะคะ กับบรรยากาศชุ่มฉ่ำอีกแล้วนะคะ ที่หน้าบ้านวันนี้ ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ฝนตกทั้งคืน ค่ะ รอใส่บาตรนะคะ อาจารย์วัดบ้านนะคะ รอใส่บาตรนะคะ กับบรรยากาศเช้านี้ที่ห้าแยกนะคะ ใกล้ๆ ห้าแยกนะคะ หน้าบ้านค่ะ
กระโดดช่วยถือบุญมาจากเลยเนาะ
เราสวยแต่ผมพาไม่ได้พามันนี่
คือนี่คิวหัวจ้ะ
ก็จะต้องการถ่ายรูป
พามาหรอก
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
อาจารย์จะเข้าใจเราอาจารย์ ค่ะ ต่อใส่ บาตรอาวัดป่านะคะที่นี่นะคะมีทันนะคะ วันนี้ทัน อันนี้อ่านตั้งกล้องไกลๆหน่อยนะคะ จะเห็น ทุกคนนะคะ ค่ะแล้วก็รอใส่บาตรพระวัดป่ามาแล้วนะคะ ร่วมบุญด้วยกันนะคะ ใส่บาตรทุกวันนะคะ สะสมบุญวันละนิดนะคะ FC ใครบ้านคนทำไม่โกเนี่ย เขาเราบจะรอด เอาตัวไม่ไปได้เลย
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
มือแล้วบอกอยู่ เขาย่อที่ใส่ใจได้หรือย่อเลยดู โทษลูกอันนี้ก็ยังติดอยู่บ่ว่าโอ้ย โทษบ่คักบ่ โอ้ยสุขดีแต่จังไดเนาะเจ็บ
ใส่บาตรร่วมกันนะคะเช้านี้ที่มาได้บุญร่วมกันนะคะ FC สาธุสาธุบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ